เรียบร้อยนะครับ ชุดหุ้มเบาะ Honda City ปี 2008 จนถึง 2013 นะครับ ติดตั้งชุดหุ้มเบาะแบบโซฟาเสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้เลย งานติดตั้งเข้ารูปแบบนี้นะครับ ติดตั้งดับช่างของทางร้านอัลติเมทที่หน้าร้านนะครับ หนังเป็นหนัง PVC เกรดพรีเมียมหนา 1 มิลมีความนุ่มนะครับ ด้านในก็จะเป็นใยสังเคราะห์นะครับ ใครที่นั่งเบาะเดิม ปวดหลังเจ็บก้นนะครับ มีปัญหากับการนั่งเบาะเดิมไม่โอเคนะครับ ทักเข้ามาขอข้อมูลได้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาดูที่หน้าร้านก็ได้ ทางร้านยินดีให้ข้อมูลนะครับสำหรับอันนี้จะเป็นหนังดำด้ายแดงนะครับ เป็นสียอดนิยม เป็นหนังตะเข็บคู่นะครับ สวยงาม ด้าย 1 มิลใหญ่ โชว์ได้สวยงาม ข้างหลังจะมีกระเป๋าให้ทั้งคู่นะครับ งานตัดตรงรุ่นอย่างที่แจ้งเลยจะเห็นว่าขอบสันสัดส่วนเนี่ย ตรงตามสัดส่วนของเบาะเดิมทุกอย่างข้างหลังนะครับเป็นงานหุ้มแบบนี้เลย เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วจะสวยงามแบบนี้นะครับ ไม่หลุดไม่เลื่อน หัวหมอนในตัว ตรงรุ่นนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปของตัวรุ่นนี้เบาะหลังจะพับแยกได้ เราก็จะมีเป็นงานตัดตรงรุ่นนะครับ อีกแบบหนึ่งลูกค้าสอบถามได้นะครับ สวยอยู่แล้วเนาะร้านอัลติเมทไม่ต้องห่วงนะครับ งานตัดตรงรุ่นย้ำเลยไม่เหมือนกับงาน free size นะ ท่านใดชอบงานสวยๆเนี้ยบๆใช้งานคุณภาพดีๆนะครับ ทักเข้ามาได้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เรียบร้อย ขอบพระคุณครับ